สวัสดีครับ มาพบกับอวยฟุตบอล ช่องกีฬาข่าวสาร The Mirror รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมทุ่มเงินเป็นสถิติสูงสุดของนักเตะสัญชาติอังกฤษ ซื้อตัวแฮร์รี่เคนศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษของท็อตแนมฮอตสเปอร์มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะอีริกเทนฮากกุนซือทีมปีศาจแดง มั่นใจว่าเคนจะเข้ามาผลิตสกอร์ให้กับทีมได้มากมาย ที่สำคัญไม่สามารถพึ่งพาอองโตนี่มาร์กซิยาน ที่วางไว้เป็นหน้าเป้าได้อย่างสม่ำเสมอ เพราะมีอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดสำหรับค่าตัวสูงสุดในการย้ายทีมของนักเตะอังกฤษเป็นของแจ็คกรีลิชที่ย้ายจากแอสตันวิลล่าไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์หรือ สี่พันสองร้อย ล้านบาทเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ถ้าแมนเชสเตอร์ได้แฮร์รี่เคนมามีโอกาสลุ้นแชมป์แน่นอนครับ แข็งแกร่งครับคนนี้เก่งมาก ยิงประตูถล่มทลายเนี่ยเป็นความหวังของแฟนผีครับ แต่ถ้าไม่ได้ตัวคนนี้ก็มีรายงานว่าไปเล็งนักเตะของยูเวนตุสไว้ครับกองหน้าทีมยูเวนตุส แต่แฮร์รี่เคนน่าจะสนใจอยากย้ายแล้วครับ เพราะอายุเยอะแล้วยังไม่ได้สามารถเป็นราชันไร้แชมป์ครับสำหรับแฮร์รี่เคน อยากมีถ้วยรางวัลชนะเลิศสักครั้งครับ